นับถือแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น ขุดตัวเองออกมาประจาน และล่าสุดครับผมไปดูการเกลี่ยการอะไรเรียบร้อยแล้วนะ แล้วก็ทุกคนขอบคุณมากครับ อาจารย์พิรชัชเป็นตัวแทนของ เอ่อ กลุ่มอาจารย์นะครับ ขอบคุณและซึ้งในน้ำใจทุกคนในหมู่บ้านกกอกครับ คนเหล่านี้เขาไม่ไปดูหมอลำ แต่เขามีจิตใจที่จะช่วยลุงพลทุกอย่าง คือไม่ควรจะมีเหตุผลที่จะไปด่าลุงพล ทุกคนยูทูบเบอร์ก็รีบ กลับมาแล้วก็มาเคลียร์ให้คนละไม้ละมือ โอ้โหพวกเราเนี่ยได้เห็นและได้ซึ้งน้ำใจในความรักความสามัคคีพวกท่านมาก พวกท่านคือ ทำแล้ววินยูชนไม่ติเตียนพวกท่าน พวกท่านคือคนที่ วินยูชนไม่ติเตียนพวกท่าน พวกท่านคืออริยชน การเข้าใจอะไรง่ายๆไม่มีพิธีรีตอง อะไรทำได้ก็ทำได้ อันเป็นส่วนทำให้ ลุงพลป้าแตนไม่ถูกกล่าวหาถูกว่า ซึ่งมันยังไม่ถึงเวลามันยังเป็นเวลาที่ลุงพลป้าแตนจะต้องกลับมาเคลียร์ แต่มีคนขุดตัวเองออกมาประจานหมดแล้ว ต่อไปใครก็จะศรัทธาคุณและคุณเป็น คุณอยู่ในตำแหน่งเป็นเจ้าหน้าที่รัฐเสียแล้วอ่ะคุณไม่ใช่ชาวบ้านทุกปกติ คุณคือเจ้าหน้าที่รัฐ เจ้าหน้าที่รัฐระวังนะครับอะไรอะไรก็แล้วแต่ มันจะพุ่งมาที่คุณ มาอาสามาเป็นผู้ใหญ่บ้านแต่มาทำให้ สังคมแตกแยกเสียแล้ว มันควรจะนึกได้ว่าเออ เขาเพิ่งขนไป ทุกคนยังอยู่ทั้งนู้นอยู่เลย สกลนครเออ เดี๋ยวเขาก็มาขนแหละ ทำไมอะ อะไรมันอยู่ในใจมันพุ่งพวยออกมาหรือเปล่า ไม่มีใครคิดไม่มีใครบอกเออ เออพวกเขาก็เป็นชาวกกอก คนเฒ่าคนแก่เดินไป ส่งสิ่งที่เขาศรัทธาไปถึงนู่นมากมาย ทั้งยายอุ่นยาย ย่าอะไรต่างๆเต็มไปหมดเลย ทุกคนไปมีความสุข ในสิ่งที่เขาศรัทธา เขาเหล่านั้นก็คือ ลูกๆบ้านของเขาคุณจะกลายเป็นลูก พ่อบ้านแม่บ้าน ในการปกครอง ชาวบ้านก็คือลูกบ้านของคุณต่อให้ ไม่รู้ว่าใครเลือกคุณก็แล้วแต่ ดู ตัวอย่างผู้ว่ากรุงเทพ ใครจะเลือกไม่เลือกเมื่อเขาได้ตำแหน่งนี้แล้ว เขาจะต้องเป็นผู้ว่าของทุกคนให้ได้ คุณก็ต้องเป็นผู้ใหญ่บ้านของทุกคนให้ได้แค่บ้านเล็กๆเอง ทำไมคุณจะเป็นผู้ใหญ่บ้านของทุกคนไม่ได้ ลูกบ้านก็ได้พึ่งพาคุณไม่ใช่มาแสดงอะไรที่มัน มัน เห็นเจตนาบางอย่างแล้วมันก็ไม่ดี นะครับ ล่าสุดนะครับ เห็นท่านทนาย อุทัยท่านพูดถึงว่า ล่ำล่ำว่าเห็นภาพไหมครับที่ ที่ทุกคนกำลังเกลี่ยดินน่ะผมสังเกตภาพแล้ว ไม่มีใครสังเกตแผ่นผ้าครับ ทุกคนชาวบ้านนั้นไม่มีใครสังเกตแผ่นผ้าไวนิล ที่ทางการไปปัก เศษผ้าไวนิล มี มีรอยเหมือนกรีดใหญ่ๆอยู่สองรอยกรีดหนึ่งใหญ่รอยกรีดหนึ่งเล็กเหมือนถูกของแข็งของมีคม ซึ่ง พอสังเกตคนชาวบ้านที่กำลังมาอยู่เนี่ย ใครมีภาพ ใครมีภาพวันย้าย แล้วมีภาพลองไปดูครับว่าตอนนั้นเนี่ย ไวนิลตรงนั้นเนี่ยถูกกรีดหรือเปล่า ตอนย้ายนะ พอวันเนี้ย ชาวบ้านเข้าไปเกลี่ยไม่มีใครสนใจไวนิลแสดงว่าชาวบ้านไม่ได้รู้เรื่อง ไม่ได้รู้เรื่อง ไม่มีใครบอกว่าไอ้กรีดกรีดคือ คนที่ไม่ได้ใส่ใจเนี่ยมันก็จะไม่สังเกต ทุกคนอยู่นั้นไม่มีใครสังเกตผมดูแล้วไม่มีใครสังเกต ใครเป็นคนเห็น ใครเป็นคนที่จะเอาคำนี้มามาจะไปสู่ร้องเรียนก็น่าสงสัย คุณร้องเรียนไม่ได้หรอกครับ ถ้าคุณไม่มีภาพว่าใครเป็นคนกรีด คุณจะไปร้องเรียนใครหรือคุณจะเหมารวมว่าเป็นที่ ฝั่งลุงพลกำลังทำงาน อาจจะให้มีความผิดให้ลุงพลมีความผิดเพราะว่าเป็น เป็นผู้ทำ หรือเป็นผู้
ผลการค้นหาจากเว็บ
<laughs> เป็นผู้ อ่าเป็นเจ้าภาพ คงจะเล่นว่าลุงพลและเพื่อนได้ทำลายทรัพย์สินทางการ ไวนิล จะไปฟ้องทำลายทรัพย์สินทางราชการ ใครกรีดล่ะ โอ้โหนี่คือขบวนรถไฟสุดท้ายที่จะ หารายได้จากลุงพล คงคิดหวังว่าจะไปร้องโอ้ยลุงพลมีความผิด พากันไปกรีดไวนิล ฟ้องศาลเอาสักคดีฟ้องศาลโอ้โหนักข่าวทุกช่องที่พอรู้ว่ามีช่องไหนคงมีรายได้ขึ้น โอ้ยพวกเราก็คงทำให้สมาชิกในช่องเราคงคึกคัก คึกคักเวลาลงเล่น <laughs> นะ จะได้มีความสุขแล้วโว้ยเราจะได้มีเงินต่อแล้วโว้ยโอ้ยเราจะได้มีได้เกาะกระแสลุงพลต่อแล้วจะได้เกาะกระแสลุงพลหากินต่อโว้ย ตอนนี้เรียกว่าคุณ นี่แหละครับผมจึงบอกว่า ท่านสงสารพวกเขาไหม <laughs> ท่านสงสารพวกเขาเหล่านั้นไหมครับว่าเขาจะอยู่กันยังไงต่อไป เขาจะทำมาหากินอะไรต่อไป เขาจะเกาะลุงพลกินเท่านั้นครับ ใครล่ะมากรีดใครจะใครอยากทำให้ลุงพลติดคุกล่ะครับ ใครอยากทำให้ลุงพลติดคุก ใครที่อยากให้ลุงพลมีความผิดดังนั้นลุงพลและทุกคนไม่ทำ ดังนั้นใครที่จะมาเล่นเรื่องนี้แสดงว่าพวกคุณทำได้ข่าวว่าตรงนั้นมี มีกล้องวงจรปิดหรือเปล่า การที่คุณจะหาเรื่องทุกในพื้นที่สุดท้ายที่ลุงพล จะต้องออกไปจากพื้นที่เหล่านั้นเนี่ย ลุงพลอยากไปกรีดเพื่อจะมีเรื่องเหรอครับ ยูทูบเบอร์จะไปกรีดเห็นไหมยูทูบเบอร์อ่านะครับอ่าดูนะครับนี่ไวนิลนะครับกรีดแล้วครับกรีดแล้วครับเอ๊เอ๊มีไหมฮะมีไหม ใครที่อยากเล่นลุงพลต่างหากครับน่าสงสัยว่า พวกคุณยิ่งป่วนป่วนอยู่แล้วพวกคุณเคยมาป่วนอยู่เรื่อย อย่าหาทำนะครับอย่าหาทำ แม่งอยากจะจับลุงพลเข้าคุกเอาทุกอย่างแม้แต่กรีดไวนิลเลยครับ มันจะหาไปถึงไหนครับ มันจะหาไปถึงไหน นะครับ นะ รู้รู้ครับว่าพวกคุณ รู้ครับว่าพวกคุณไม่สบายใจ ไม่ได้ไม่สบายใจที่ไวนิลขาดนะครับ คุณต้องทำ คุณต้องคิดล่วงหน้าว่าต่อไปคุณจะทำอะไรในอาชีพยูทูบเบอร์ของคุณคุณจะทำอะไรกิน บักหน้าขาวเนี่ย ถ้าไม่พูดถึงลุงพลคุณก็ไม่มีอะไรกิน ในในอาชีพยูทูบเบอร์ ขนาดไอ้คนที่ ออกไปจากยูทูบเบอร์ลุงพลแล้วก็ไปด่าลุงพลทุกวันนี้ วิวของเขาต่ำเตี้ยเลี่ยดินจน นั่นแหละคือวิบากกรรมของเขาครับ วิบากกรรม การใส่ร้ายคนอื่นที่เขาไม่ผิดเนี่ย ถ้าคนนั้นมีศีล ถ้าคนนั้นบริสุทธิ์และมีศีล คนใส่ร้ายยิ่งจะ มี เขาเรียกว่ากรรมของเขาก็จะหนักมากบาปของเขาก็จะหนักกว่าปกติ ถ้าคนนั้นมีศีลมีธรรมแล้วคนไปกระทำเนี่ย ด้วยจิตด้วยการการทำ กระทำการกระทำสามอ่ะทุจริตสามเกิดขึ้นกับคนที่มีศีลมีธรรมครับ คือคิดชั่วพูดชั่วทำชั่วกับคนมีศีลมีธรรม มันจะเป็น double ทวีคูณบาป double ทวีคูณบาป นะครับ อันนี้นะนะครับ จนต้องหากินตอนนี้เขาจะหากินได้ในเฉพาะพื้นที่ สองงาน เขาก็รู้นะว่า จะเอาผิดลุงพลได้ในสองงานเนี่ยมึงไปดูซิจะมีอะไรบ้าง ในสองงานเนี่ย <laughs> ที่ เออในสองงานจากนั้นไปก็เรียกว่า bye bye กันแล้วนะครับ bye bye แล้วครับ ส่วนลุงพลจะแวะมาบ้าน บ้านที่เขา อยู่เดิมในกกอกมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา แต่เขาคงไม่อยากอยู่เลย เพราะ บุคคลที่อยู่ในหัวใจของเขาเนี่ย คือลูกๆของเขาเขา เอาออกจาก พื้นที่ที่ไม่เป็น ไม่เป็นประโยชน์ ต่อความทรงจำของลูกๆเขาเนี่ย เขาออกพา แค่พาลูกออกไปนี่นี่คือเจตนาลุงพลแล้ว ไม่ให้ลูกมาทรงจำสิ่งที่เลวร้ายตรงนี้ กับญาติญาติที่ เลวร้ายหรือเปล่า คือไม่ให้ไม่ให้ลูกเขามาจดจำในสิ่งที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ที่เกิดขึ้นกับพ่อกับแม่เขาเนี่ย เพื่อไม่ให้เพื่อให้เด็ก ลืมได้ไว อาศัยเวลาว่าจะทำให้เด็กๆลืมเรื่องที่เขาอาจจะไป ติดตาติดใจอยู่เนี่ย เพื่อให้หายไวให้เวลาเป็นการเยียวยาของลูกเขา แต่ผู้ใหญ่มันลืมไม่ได้ ไม่ใช่ผู้ใหญ่ ตำแหน่งผู้ใหญ่นะ ผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยเช่นลุงพลป้าแตนเนี่ย มันคงอยู่ในใจเพียงแต่ว่าไม่งัดออกมา ไม่นำมาเป็นปัญหา ถ้าลืมได้ก็ลืม นะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเป็นผมผมก็ไม่มาเหยียบนะครับ นะฮะ มันไม่มีคุณค่าที่จะมาเหยียบ ถ้าจะมาก็ มาเยี่ยมมายาม ญาติทางใจ ญาติทางใจ ยูทูบเบอร์ที่อยู่กกอกคือญาติทางใจลุงพล ผู้ทุกคนมี มีความเป็นกันเองเป็นคนที่รัก นะครับนับถือซึ่งกันและกันด้วยหัวใจ ลุงพล ไม่เคยทอดทิ้งคนเหล่านั้น แค่ลุงพลไปกกอกทุกคนก็ได้วิวแล้วนะ และต่อไปพื้นที่ที่จะเป็นแผ่นพื้นที่ธรรม ผมว่าต่อไปมันจะเจริญอาจจะเป็นที่ปฏิบัติธรรมเพราะลุงพลชอบปฏิบัติธรรมก็อาจจะใช้พื้นที่นั้นเป็นที่ปฏิบัติธรรม ใน วันสำคัญทางศาสนาพุทธ ก็จะเป็นการใช้ตรงนั้นในการปฏิบัติธรรม ยิ่งจะเพิ่มบารมี กุศลเข้าไปอีกในพื้นที่พื้นที่นั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่เต็มไปด้วย คนคิดดีผู้ดีทำดี มันก็จะเสริมบารมีกันไปใหญ่ ความดีทำให้ทุกอย่างศักดิ์สิทธิ์ คนดีทำให้ สิ่งที่ไม่มีค่าอะไรก็ศักดิ์สิทธิ์ได้ เพราะ เป็นคนดีคนดู <laughs> คนดีดีเนี่ยคิดดีพูดดีทำดีอยู่ที่ไหนก็เป็นมงคลครับ คำพุทธเจ้าเลยนะครับคิดดีพูดดีเวลาใดที่นั่นคือ เป็นที่เป็นเวลาเลิกดีมงคลดีรุ่งดีขณะดี หมู่สัตว์ คิดดีพูดดีทำดีตอนเช้า ที่นั่นก็จะเป็น ที่ นะครับ เลิกดีรุ่งดีมงคลดีขณะดี ถ้ากลุ่มลุงพลไปอยู่ที่ดินของเขาตรงนั้นน่ะ และเต็มไปด้วยการคิดดีพูดดีทำดีอยู่ตลอดเวลาที่นั่นก็จะแทบจะเป็นที่ทิพย์ ที่มีแต่ กระแสบุญ ไหลวนอยู่นั่นแหละกระแสบุญไหลวนอยู่ในแผ่นดินนั่นแหละที่ดินนั่นแหละ อบอวลไปด้วยบุญน่ะ มีแต่คนมีจิตพรหมอยู่ในนั้นน่ะนะครับ ดังนั้นน่ะตรงนั้นน่ะจะนำไปสู่ความเจริญ นะฮะนำไปสู่ความเจริญ นะครับ ได้ข่าวว่าตอนนี้ฮะ โอ้โหนี่ผมก็เดาไว้เลยว่าไม่ไม่นานนักครับ คือชาวบ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียงผมบอกแล้วครับว่าก็จะมีรถ รถซาเล้งขายผลไม้ขายไอติมขายข้าวขายขนมเดี๋ยวจะมี ตักตั๊กแตนทอดตักอะไรเนี่ยนะ นะ ดักแด้ ทอดใช่ไหมฮะ เขาก็จะเห็นว่าจุดนั้นคือคนที่จะหลั่งไหลไป ทางนั้นชาวบ้านก็จะมีรายได้นะครับ นี่คือประโยชน์ตกอยู่ที่ ชุมชนละแวกนั้น เขามีรายได้เกิดขึ้น เขามีจินตนาการไปในอนาในอนาคตแล้วว่าที่นี่คือที่สร้างรายได้พวกเขา เออ เห็นไหมครับ รถชาวบ้านตอนนั้นก็รถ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 ขายของใช่ไหมรถพ่วงรถอะไรเขาก็จะแวะไปแวะไปมีคนอยู่มีคนอยู่ก็ต้องมีคนกิน คนดื่ม ต่อไปชาวบ้านหลั่งไหลไปก็จะไปกินไปดื่ม ท่านลองนึกถึงภาพที่ทาสีสวยงามแสดงว่าตอนนั้นเนี่ยคนเริ่มหลั่งไหลไปแล้ว ลุงพลอยู่ตรงไหนก็ได้ประโยชน์ที่นั่น เห็นแล้วมันชื่นใจ เดี๋ยวไฟไฟก็สว่างละเดี๋ยวก็จะได้ไฟละ เมื่อได้ไฟไปเนี่ยหมายความว่าใครจะไปอยู่ตรงข้ามลุงพลก็จะสามารถเพราะว่า มันมีการทดไฟลงมาแล้ว อาจจะขอ มันเวลาจะไปขอไฟ เพิ่มเติมมันง่ายเพราะลุงพลได้บุกเบิกไว้แล้ว ลุงพลไปบุกเบิกที่นั่นไว้ นะครับ ผมให้เวลาไม่เกินห้าปีตรงนั้นน่ะ จะเป็นชุมชนที่เจริญ ส่วนฝ่ายตรงข้ามลุงพล คุณจะ คุณคิดว่าคุณมีเกียรติไหม ทุกวันนี้คุณด่าลุงพลทุกวันเนี่ยคุณคิดว่าคุณเป็นคนดีมีเกียรติไหมล่ะ คุณไม่สามารถไปทำยูยู ยูทูบอย่างพวกคุณยูทูบเบอร์อย่างพวกคุณเนี่ย คุณมาเป็น YouTube ในสองปีนี้ใช่ไหมเพื่อด่าลุงพลนะ แล้วคุณจะไปเอาสมาชิกที่ ที่ เต็มไปด้วยความเกลียดคนเกลียดลุงพลมาเป็น มากด subscribe คุณนะ แล้วถ้าคุณไม่ด่าลุงพลอีกเขาจะดูคุณหาพระแสงอะไรฮะ เขาเรียกว่าอะไรวะ มาทำให้เกลียดแล้วจากไป <laughs> มีแต่ว่ามาทำให้รักแล้วจากไปนี่มึงมาทำให้กูเกลียดลุงพลแล้วมึงจากไปเฉยๆนี่นะ นะครับ นะฮะ เขาไม่ต่อยอดคุณหรอกครับเพราะเขามาด้วยความเกลียดลุงพล คุณจะ ทำยังไงให้เขาเกลียดลุงพลต่อไปล่ะ คุณก็ไม่รู้จะทำไงแล้ว เพราะลุงพลไม่อยู่ที่กกอกแล้ว คุณคง คุณคงมหาอภิมหาอมตะนิรันดร์การแห่งการหน้าด้าน ที่จะตามมาลาวีมาด่าเอ้ยลุงพล ลุงพลครับผมขอด่าลุงพลหน่อยนะด่าอีกปีหนึ่งแล้วกัน ผมกำลังผ่อนรถอยู่ บ้านก็ยังไม่เสร็จผมขอด่าอีกปีนะลุงพลนะ สาธุผมขอด่านะ เอาอย่างนี้เลยฮะ คุณต้องอภิอมตะ คุณต้องเป็นคนที่อภิอมหาอมตะนิรันดร์การแห่งการหน้าด้าน ต้องเรียกอย่างนี้เลย นะเออขอไปตามไปด่าจำปาดะ ลุงพลอยู่ตรงนั้นใช่ไหมเอ้ยเราเห็นโคนไม้ตรงนี้ล่ะเราทำเถียงนา อยู่ตรงนี้แหละใกล้ๆลุงพลเนี่ยข้างๆลุงพลแล้วกัน พูด อ๋อแล้วตอนนี้ผมอยู่จำปาดะนะครับโอ้จำปาดะแย่มากครับคนก็ช่วยลุงพลเนี่ยนะโอ้ดูสิมันมาทำให้ที่เจริญมันชั่วมากเลยอะ ดูสิ มันทำให้คนอื่นเจริญมันชั่วมากครับพี่น้องครับมันคนอะไรชั่วได้ขนาดนี้ครับไปที่ไหนก็เจริญ <laughs> ดูกูนี่ดูกูนี่ กูกูนี่ไม่มีอะไรเลย สองปีมานี่กูไม่มีเลยครับพี่น้องครับ โอ้ขอบคุณมากครับที่กด ติดตามผมเป็นสองแสนสามแสนโอ้โหนะครับ มึงยังจะตามกูอีกเหรอ <laughs> มึงยังตามกูอีกเหรอเงี้ยนะ มึงทั้งหน้าด้านนะยังมาตามกูอีกเออก็ว่าไป แสดงว่าน้ำลายยืดแล้วนะครับ คุณจะทำยังไงล่ะทีเนี้ย คุณต้องโทรไปหาพี่สาวพี่สาวครับ ผมขอด่าหน่อยนะด่าสักปีแล้วกัน มีอะไรให้ด่าไหมผมหมดคำด่าแล้วเนี่ยพี่สาวชงคำด่าให้หน่อย <laughs> ชงคำด่าให้กูหมดหมดคำด่าพี่แล้วนะครับ นะฮะ ผมจึงเขียนว่าสงสารพวกเขาไหม เขาไม่มี คือเขา คงไม่มีจินตนาการว่าที่เขาไล่ไล่ลุงพลออกไปเนี่ยบีบให้ลุงพลต้องหนีออกจากกกอกเนี่ย บีบให้ยูทูบเบอร์ต้องออกจากกกอกเนี่ย เขาไม่มีจินตนาการต่อไปว่าแล้ววันหนึ่ง ไม่มีลุงพลป้าแตนไม่มียูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลอยู่ในนั้นนะแล้วมันเงียบเหงาแล้วแล้วกูจะทำคอนเทนต์อะไรวะ กูจะทำคอนเทนต์อะไร ส่วนคนที่เขาไม่ได้อยู่กกอก เขาอยู่จังหวัดไหนก็ไม่รู้ อยู่กรุงเทพอยู่จังหวัดอื่นๆอ้าว ไม่เกี่ยวกับเขาแล้วอ่ะ เขาที่ทำงานบ้านเขาอยู่ที่อื่นเขาไม่ได้อยู่กกอกอ้าวคุณอยู่กกอกทำไมอ่ะ ก็เก็บเห็ดขายละทีเนี้ย ก็คุณก็ทำตามอาชีพเดิมของคุณก่อนที่จะมีลุงพลแล้วกัน อะไรทำได้ก็ทำอย่าค้ายาก็พอ